เริ่มขายไข่ไก่ EP ที่ 101 รู้ไหมครับ ใครๆก็อยากสำเร็จแต่ไม่มีใครโฟกัสให้ถูกจุดจริงๆหรอก เขาก็วิ่งไปทุกทาง และก็สงสัยว่าทำไมตัวเองไปไม่ถึงไหน แต่ในวันที่คุณโฟกัสไปให้สุดวันนั้นแหละ ถนนของคุณมันจะเริ่มเกิดขึ้น ผมเชื่ออย่างนี้ครับ โฟกัสเหมือนไฟฉาย ถ้าคุณหมุนแสงให้กระจาย มันก็แค่ส่องรอบตัว ถ้าคุณหมุนแสงให้มันพุ่งตรง มันจะทะลุทะลวงทุกอย่างได้เลย ชีวิตผมก็เหมือนกัน ผมเคยทำหลายอย่างพร้อมกัน ทั้งเทคโนโลยี ทั้งค้าขาย แต่พอวันหนึ่งผมเลือกโฟกัสแค่ไข่ไก่ ผมพูดกับตัวเองว่าจะทำไข่ไก่ของผมให้เป็นสินค้าที่คนอยากซื้อที่สุดในประเทศให้ได้ รู้ไหมครับ คนที่โฟกัสเขาไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร เพราะเขากำลังสร้างถนนของตัวเอง ตอนแรกๆนะครับ ถนนมันจะแคบแล้วก็ขรุขระมันจะไม่มีใครเห็นค่าหรอก แต่ถ้าคุณทำทุกวันโฟกัสทุกวันนะมันจะกลายเป็นทางด่วนของคุณเอง เหมือนคิงเอกนะครับ เราก็ไม่ได้เริ่มจากใหญ่ เราเริ่มจากโฟกัสที่คุณภาพให้มันสุดๆ ทุกๆฟองต้องสดสะอาดได้มาตรฐาน เราอะทำทุกวันจนตอนนี้ไข่ของเรากลายเป็นถนนของความมั่นคงของคนทั้งบริษัท และก็ผู้ค้าไข่ที่มารับไข่กับเรา และก็ถนนนั้นมันเริ่มจากโฟกัสเดียวเท่านั้นเอง อย่ากลัวนะครับว่าคนอื่นจะไปไกลกว่า คุณก็แค่โฟกัสมันให้สุดแล้วก็ทำมันทุกวัน ไม่ต้องดังไม่ต้องไวแต่ต้องชัด เพราะว่าวันหนึ่งนะครับ คนจะเห็นเส้นทางของคุณและก็อยากทำตามเอง เมื่อคุณโฟกัสให้สุดถนนของคุณมันจะเกิดขึ้นเอง และเมื่อถึงวันนั้นอย่าลืมนะครับ อย่าลืมหันกลับมาดูว่าทุกฟองไข่ที่คุณวางใจซื้อวันนี้ มันคือโฟกัสของการไม่ยอมแพ้ สวัสดีครับ